นิ่วอะครับจริงๆเกิดได้ในหลายๆอวัยวะในร่างกายเรานะครับนิ่วในถุงน้ำดีนิ่วในทางเดินปัสสาวะเองนิ่วในไตนิ่วในกรวยไตหรืออะไรต่างๆนิ่วเนี่ยเกิดจากตะกอนนะครับของแร่ธาตุต่างๆที่ร่างกายเราใช้ไปแล้วแล้วขับออกมากับปัสสาวะโดยที่ตะกอนเหล่านี้ตัวที่ทำให้เกิดนิ่วได้ง่ายก็คือพวกกลุ่มเรื่องของแคลเซียมตัวออกซาเลตหรือตัวยูริกนะครับ พวกนี้เนี่ยออกมาในปริมาณที่มากแล้วร่างกายเราไม่สามารถที่จะละลายเหล่านี้ออกไปได้มักพบร่วมกับกรณีที่ทานน้ำน้อยก็เลยทำให้ตะกอนเหล่านี้เนี่ยเกิดสะสมอันนี้คือเป็นสาเหตุที่1สาเหตุที่2เนี่ยมักเกิดในกรณีที่มีการติดเชื้อบ่อยๆในระบบทางเดินปัสสาวะพวกนี้จะทำให้ปัสสาวะมีภาวะเป็นกรดแล้วก็ทำให้มีสารตกค้างเช่นพวกแอมโมเนียเกิดขึ้นจากการที่มีการติดเชื้อบ่อยๆเกิดเป็นตะกอนได้ง่ายขึ้นอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกปัจจัยหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของยาตะกอนของยาบางตัวเช่นยากลุ่มเกาต์หรือคนไข้ที่ได้รับยาพวกเคมีบำบัดพวกนี้ก็จะทำให้มีตะกอนออกมามากในปัสสาวะแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนนิ่วเกิดขึ้นนะครับ โซเดียมหรือเกลือที่เรากินเค็มเข้าไปเนี่ยปริมาณที่มันมากร่างกายก็จะขับผ่านออกมาทางไตซึ่งโซเดียมตะกอนออกที่มันออกมาจากไตอะครับมันก็จะมีการดึงให้มีแคลเซียมออกมาด้วยนะครับมันเป็นการกลไกของร่างกายเรานี่แหละในการที่จะกำจัดพวกแร่ธาตุหรือตะกอนต่างๆออกมาเมื่อโซเดียมมีปริมาณมากแคลเซียมก็จะโดนดึงออกมามากด้วยซึ่งตัวแคลเซียมนี่แหละครับซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดนิ่วเกิดเป็นตะกอนได้ง่ายขึ้นนะครับ คำตอบก็จะมาในลักษณะเดียวกับโซเดียมครับก็คือว่ากรณีที่ใช้ยาถ่ายติดต่อกันเป็นเวลานานๆพวกนี้อาจจะทำให้มีการสมดุลของเกลือแร่ในร่างกายเสียไปนะครับมีการเสียพวกโพแทสเซียมหรือเขาเรียกว่าตัวไบคาร์บอเนตหรือเกลือแกงออกมากับร่างกายทำให้ปัสสาวะเนี่ยเป็นกรดมากขึ้นนะครับมีภาวะซิเตรตสูญเสียออกไปมากขึ้นซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ปัสสาวะเราเนี่ยมีภาวะเป็นกรดแล้วก็เกิดการสะสมตะกอนต่างๆเนี่ยก็จะละลายได้ยากขึ้นเกิดเป็นนิ่วได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับ อาการที่เราสงสัยว่าอาจจะเป็นนิ่วนะครับ1คือเรื่องของปัสสาวะพบมีเลือดปนนะครับ2คนไข้เนี่ยมักจะมีอาการปวดหลังหรือปวดเอวข้างใดข้างหนึ่งร่วมด้วยนะครับเนื่องจากไตเนี่ยเป็นอวัยวะในช่องท้องที่อยู่ติดกับด้านหลังเพราะฉะนั้นเวลาอาการที่มีนิ่วในไตหรือมีการปวดนิ่วปวดไตเนี่ยมักจะปวดหลังซึ่งบางทีเนี่ยคนไข้เองเนี่ยจะแยกยากจากกรณีที่เป็นพวกกล้ามเนื้ออักเสบหรือออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการปวดแล้วเรารู้สึกว่าเรามีปัสสาวะผิดปกติดูด้วยตาเปล่าอาจจะเห็นว่าสีมันเข้มขึ้นหรือถ้ามันชัดเจนคือสีแดงเป็นเลือดอาจจะต้องนึกไว้ก่อนว่าเราอาจจะเป็นนิ่วอาจจะต้องมาพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมตรวจให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ นิ่วอะครับมีวิธีในการรักษาเนี่ยมากมายเลยนะครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งและขนาดของนิ่วคือนิ่วอย่างที่บอกว่าสามารถเกิดได้ทั้งในไตกรวยไตท่อไตหรือในกระเพาะปัสสาวะถ้าเรามาพูดกันถึงนิ่วในไตเองเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของนิ่วว่าเล็กหรือใหญ่แล้วนิ่วที่เราเห็นเนี่ยองค์ประกอบของนิ่วน่ะเป็นชนิดไหนถ้านิ่วขนาดเล็กเราสามารถที่จะกินยาเพื่อให้นิ่วเนี่ยมันสามารถละลายหรือขับออกมาได้ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดอะไรนะครับหรือนิ่วที่มีขนาดใหญ่ขึ้นโดยส่วนใหญ่ก็ประมาณไม่เกิน2เซนเราสามารถที่จะใช้วิธีการรักษาที่เรียกว่าการใช้ shock wave ในการทำให้นิ่วที่มันมีขนาดใหญ่เนี่ยค่อยๆแตกละเอียดเป็นผงเล็กๆแล้วก็ขับออกมากับปัสสาวะหรือในบางกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนมีภาวะแทรกซ้อนมีการติดเชื้อหรือนิ่วเนี่ยเป็นอยู่ค่อนข้างนานนะครับเราก็มีวิธีผ่าตัดซึ่งสมัยนี้ก็ใช้การผ่าตัดส่องกล้องไม่ว่าการเป็นส่องกล้องขึ้นไปทางท่อปัสสาวะเพื่อไปจัดการนิ่วในไตหรือที่เราเรียกว่า RIRS อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเอานิ่วออกโดยที่คนไข้เนี่ยไม่มีบาดแผลหรือเราจะใช้วิธีการส่องกล้องผ่านผิวหนังเข้าไปในไตโดยตรงเพื่อเอานิ่วออกก็ได้นะครับเรียกว่าเป็น PCNL แต่สุดท้ายแล้วถ้านิ่วมันมีขนาดใหญ่มากเกินกว่าที่เครื่องมือเหล่านี้จะทำได้หรือคนไข้จำเป็นที่จะต้องทำหลายๆครั้งการผ่าตัดเปิดก็ยังมีเพราะฉะนั้นเนี่ยนิ่วเองอย่างที่บอกครับไม่จำเป็นต้องผ่าตัดทุกรายนะครับขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นแล้วก็มาพิจารณาร่วมกันกับแพทย์ว่าจะเลือกวิธีไหนครับ